โอกาสก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมืออาชีพมาถึงแล้ว กับโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ หรือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เปิดโอกาสให้น้องๆได้เรียนฟรี พักฟรี กินฟรี มีเงินสนับสนุนให้ครอบครัว มีงานทำ มีรายได้อย่างมั่นคงหลังเรียนจบหลักสูตร สนใจสอบถามรายละเอียดโครงการได้ที่ครูแนะแนวประจำโรงเรียน สถาบันสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัด
ในแต่ละปีจะมีเด็กนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับ จบม สาม แล้วไม่ได้เรียนต่อเป็นจำนวนมาก เนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจน ต้องเข้าสู่ตลาดแรงงานเพื่อทำงานหารายได้ช่วยครอบครัว ซึ่งจะเป็นการเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานไร้ฝีมือ ได้ค่าจ้างแรงงานเพียงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละประมาณ สามร้อย บาท แต่ถ้าหากได้มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัด ฝึกทักษะด้านอาชีพให้กับเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมายดังกล่าว โดยใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือน หลังจบการศึกษา ก่อนที่เด็กกลุ่มเป้าหมายนี้จะเข้าสู่ตลาดแรงงาน ก็จะสามารถช่วยให้เข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ จะได้ค่าจ้างในอัตราสูงขึ้น อันจะเป็นการช่วยให้เด็กกลุ่มนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน โดยบูรณาการร่วมกับอีกหลายหน่วยงาน เพื่อสนับสนุนการดำเนินโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ในระดับจังหวัดทั่วประเทศ ได้แก่ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในฐานะหน่วยงานที่ร่วมดำเนินการตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ซึ่งมีภารกิจที่เกี่ยวกับการส่งเสริม และพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้แก่กำลังแรงงานและผู้ประกอบกิจการ เพื่อให้มีฝีมือได้มาตรฐานในระดับสากล รวมถึงมีความรู้ ความสามารถในการประกอบอาชีพสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ จึงได้จัดทำโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับและมีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีโดยดำเนินการจัดฝึกอบรมหลักสูตรฝึกเตรียมเข้าทำงานมุ่งเน้นสร้างโอกาสในการเข้าสู่ตลาดแรงงานสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพมีงานทำในระบบการจ้างงานและการประกอบอาชีพอิสระ โดยมีหลักสูตรมากมายหลากหลายสาขาอาชีพเน้นหลักสูตรที่มีความต้องการสูงเพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานฝีมือเช่น หนึ่ง หลักสูตรช่างซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ สอง หลักสูตรช่างเครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก สาม หลักสูตรช่างเดินสายไฟฟ้าในอาคาร สี่ หลักสูตรช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ ห้า หลักสูตรผู้ประกอบอาหารไทย หก หลักสูตรช่างเย็บจักรอุตสาหกรรม เจ็ด หลักสูตรช่างซ่อมเครื่องยนต์ โดยโครงการได้สร้างแรงงานที่มีคุณภาพไปมากกว่า สามพัน คน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน ได้เปิดรับการฝึกอบรมทักษะด้านอาชีพ ตามโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ หลักสูตรการฝึกเตรียมเข้าทำงาน เพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ มีรายได้ สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยตั้งเป้าหมายไว้ที่ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนจากทั่วประเทศ
ผมไม่ได้เรียนต่อครับผมก็เลย สนใจอยากจะมาทำมาเรียนรู้ เกี่ยวกับเครื่องกัดเครื่องกลึงครับอาจารย์ก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับระยะเวลาฝึกสองเดือนครับแล้วก็ ออกไปฝึกสถานประกอบการหนึ่งเดือนครับผม
สอนตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงแบบ ทั้งที่สุดที่มีครับจบม สาม แล้วไม่มีโอกาสได้เรียนต่อก็ให้เข้ามา สมัครกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ เพราะว่า มันสามารถต่อยอดได้เยอะด้วยครับ
อยากมีอาชีพติดตัวครับ
ครูสอนตั้งแต่พื้นฐานสอนความปลอดภัยในการทำงาน
ส่วนน้องๆมาเรียนนะครับเด้อกรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือคนที่ยัง หาที่เรียนต่อไม่ได้จบม สาม ที่พักฟรีครับแล้วก็ อาหารฟรีครับแล้วก็ มีความรู้แล้วก็อีได้มาเป็นพนักงานมีงานเฮ็ดคือผมนะครับ
อยากให้มาฝึกอบรมที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับจะได้มีวิชาติดตัวแล้วก็สร้างอนาคตให้กับตัวเองได้เหมือนผมนะครับ
อาจารย์สอนพื้นฐานค่ะเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์การเก็บรักษาการดูแล
เมื่อมาเรียนหนูก็ได้หลายอย่างนะคะหนูจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์และจะอนาคตหนูจะไปเปิดร้านเป็นของตัวเองค่ะ
หนูก็จะนำความรู้พวกนี้ไปประกอบอาชีพ
ใครที่ไม่มีพื้นฐานอาจารย์อาจารย์จะสอนตั้งแต่ศูนย์เมื่อก่อนก็มีความรู้นิดหน่อยๆอุปกรณ์บางตัวผมก็ไม่เคยรู้จักมารู้จักกับอาจารย์ครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่สนใจอยากมีความรู้และในระหว่างเรียน มีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วย ถ้าสนใจมาสมัครได้ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ขอขอบคุณกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่ทำให้ผมได้มีความรู้ และได้นำความรู้นี้ไปประกอบอาชีพ
จุดเริ่มต้นของการพัฒนาแรงงานของประเทศ โดยเยาวชนเหล่านี้ได้มีโอกาสที่จะทำให้ความเป็นอยู่ ครอบครัว รวมถึงการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และก้าวเข้าสู่การเป็นแรงงานอาชีพที่มีประสิทธิภาพกับการติดตาม ผลักดัน พัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน และจุดเล็กๆเหล่านี้จะรวมกันเป็นแสงที่ส่องสว่าง พัฒนาและเจิดจ้าสู่การเป็นแรงงานคุณภาพที่สำคัญให้กับการขับเคลื่อนด้านแรงงานของประเทศอย่างไม่มีที่สิ้นสุดตลอดไป พัฒนาแรงงานให้มีความสามารถ พัฒนาชาติด้วยแรงงานฝีมือ